สวัสดีครับลุงจงป้าเสริมมาแล้วมื้อนี้พามาพัฒนาครับ อ่าจิตอาสาจิตอาสาพี่น้องจิตอาสาอีกแล้ว พามาพัฒนาทางเข้าหมู่บ้านครับพี่น้องอ่าเนื่องจากว่าใกล้ออกพรรษาเนาะ ใกล้จะออกพรรษาแล้วแล้วก็ ต้อนรับบุญกฐินไปในตัวครับเพราะว่าหลังออกพรรษาแล้วบ้านลุงจงมีบุญกฐินพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เลยมาพัฒนาครับพี่นี่ นี่ครับมากันหลายคนเลยครับเบิด หลายหลายคนอยู่มาใน ในนามจิตอาสาแล้วก็พัฒนาทางเข้าหมู่บ้านต้อนรับ เทศกาลออกพรรษา แล้วก็ บุญกฐินพร้อม มากันหลายคนเลยครับอาวุธก็มี มีมีดมีเครื่องตัดหญ้า อาวุธครบมืออาวุธครบมือ อ่ะหลังจาก พัฒนาทางของหมู่บ้านแล้วก็พักเที่ยงพี่น้องพักเที่ยงมากินข้าว มากินข้าวมากินข้าว กินข้าวครับ ในเวลากินข้าวเนาะ อ่าแล้วก็มีแม่ครัวแม่ครัวกับประจำหมู่บ้านเนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไปถ่า ฝ่ายแผนกแม่ครัวเนาะ มาพี่น้องมามากินข้าวกินข้าว กับข้าวครับ อาหารหลักเลยส้มตำส้มตำ ต้มปลานิล
ตามหลักกัน โต๊ะนี่บริตัดขามันคือสูง ไม่หลีตัวนี้ ถ้าเกาจะนั่งพอดี
ช่วงนี้ภาคบ่ายก็ เริ่ม เข้าหมู่บ้านพอดีพี่น้องภาคบ่าย หลังจากกินข้าวแล้วนะมาต่อภาคบ่ายกับมาเข้าฮอดหมู่บ้านพอดีพี่น้อง ประตู ค่ำกับสิแล้วพอดี ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ครับ งานจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน ต้อนรับเทศกาลออกพรรษา และก็บุญกฐินต่อเนื่องกันเลยครับพี่น้อง ฝากไว้สนิทเนาะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ